ครับสวัสดีครับผมพอกันได้แล้วครับ ก้อนคำอีสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ้งไอ้ รถเกี่ยวเข่าครับเมื่อนี้ครับพ่อเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ เมื่อนี้ครับเพิ่นที่มาซอย ให้การเกษตรบ้านแมดครับเพิ่นมาตรงจากนนทบุรีเลยครับเมื่อนี้ครับ จากนนทบุรีนะครับของป๋าไพโรจน์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็ที่หักค่ะ มาเลยเลยอย่าเลย มาเลยเลย อย่าเลย ไม้สูงไปตรงนั้น อ่าครับมาดูครับวันนี้มา มาดูพอเจริญพัฒนาคุณไพโรจน์ครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวพ่อใหญ่หำครับวันนี้ ข้าวนาปังปีหกสิบห้าครับ พ่อเจริญพัฒนาคุณไพโรจน์ ครับนี่แหละครับพ่อเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับ สองร้อยหกสิบเอชพีครับ เพิ่นลงมาจากนนทบุรีครับมาซอย มาซอยรถเสียเอี้ยงครับไอการเกษตรนี่แหละครับสองคันมานี่ครับ ป๋าไพโรจน์จัดมาอีกคันหนึ่งครับ มาจากนนทบุรีโดยตรงเลยครับมื่อนี้ครับ มื่อนี้กะ วันอังคารบ่ครับมื่อนี้ครับวันอังคารที่สองบ่ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ วันวันอังคารที่สามครับวันอังคารที่สามครับแก้ไขไหมครับ นี่นะครับวิ่งตรงมาจากนนทบุรีครับมาซอยรถ ไอการเกษตรบ้านแม่ครับสองคันเลยมานี่ครับ รุ่นเดียวกับเสียล้อแหละครับประมาณนี้แหละครับสองพันสิบเก้านี่แหละครับ พอเพิ่นเฮ็ดสีไหมตัวหนังสือไหมครับ ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าวหอยพะไงหำอยู่ครับ ครับมื้อนี้ก็อากาศดี ดีครับมื้อนี้ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดครับมื้อนี้ครับฝนกับบ่บ่ลิ้นแห้งมาเลยครับ เพิ่นกับมาเล่งเกี่ยวข้าวละครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวพายุเข้า ฝนตกน้ำท่วมเขาอีกครับเสียหายยับเยินอีกครับมื้อนี้ครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำหำน้อยบ้านแม่ดีเด้อครับ ครับมื้อนี้อากาศดีดีครับมื้อนี้ครับ ครับฝนสิเริ่มตกแล้วเด้อครับบ้านนี้โอ้ย วันนี้รถเกี่ยวข้าวหลายเด้อครับวันนี้ อามาครับประชมรถเกี่ยวข้าวต่อครับพอเจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ ป๋าไพโรจน์จัดหนักครับวันนี้ครับวันที่สามพฤษภาคมหกสิบสี่โอ้หกสิบห้าครับ รถมาจากนนทบุรีครับวันนี้มาช่วย ไอ้การเกษตรสองคันครับวันนี้ครับ